ครับ
ครับคือช่วงนั้น
ไปโดนจับเรื่องอะไรฮะ
เพราะว่าจากเดิมคือตะเข็บชายแดนในส่วนตะเข็บชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านเราจะเป็น
ครับ
บริษัทประกันจะขายดีมาก
อืม
ทางประเทศลาวประเทศเขมรนี่จะข้ามเข้ามาซื้อคนที่มีรายได้ดีผลประกอบการดีจะเข้ามาซื้อประกันเพื่อ
อืม
รักษาสุขภาพและ ในประเทศไทยจะเน้นซื้อประกันสุขภาพและประกันชีวิตจะเข้ามาซื้อกันเยอะมากทำให้ตัวแทนเห็นว่าไม่อยากให้
อืม
ลูกค้าฝั่งนู้นลำบากก็เลยไปตั้งสำนักงานอยู่ฝั่งนู้นโดยที่บริษัทประกัน
ก็ไปขายไปขายถึงที่
ขายถึงที่
อืม
และไปตั้งสำนักงานตัวแทนตั้งขึ้นป้ายเลย
ครับ ครับ
เลยทำให้ โดนจับเป็นข่าวคึกโครมอยู่ในช่วงหนึ่งในช่วงนั้นครับ
คือเข้าไปในลักษณะที่ไม่ได้ไปขออนุญาตเขา
ไม่ได้ขออนุญาตครับ
ไปตั้งสำนักงานโดยที่ <coughs> ไม่ได้ขออนุญาตหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงด้านประกันภัย
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติจริงๆจะว่าไปในเขาจะมาลงทุนบ้านเราก็จะมาเปิดซีซัวอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
มันก็จะต้อง ไปดูข้อ กฎระเบียบข้อบังคับของเขานะครับแล้วก็เงื่อนไขการลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องของ <coughs> ตัวกรมธรรม์เหมือนกันนะครับมันจะต้องมีการเขาเรียกแสดงสินค้าให้กับทางผู้ที่เขากำกับดูแลรับรู้รับทราบว่าเออหน้าตาสินค้าเราเป็นแบบไหนแล้วเอาเอาพลเมืองเข้ามาซื้อประกันบ้านเราอย่างนี้โดยที่คนที่บ้านเขายังไม่รู้เลยว่าเออซื้อไปแล้วมันจะมีการบิดพลิ้วอะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมาตรฐานมันก็หนีไม่พ้นกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับว่า คนที่จะไปทำในลักษณะที่ คิดคิดแบบง่ายๆ
ครับ
ก็คือเห็นขายดีก็เลย <coughs> เปิดร้านตั้งเคาน์เตอร์ขายกันที่นู่นมันก็เลยทำให้เกิดอาจจะเกิดเจอปัญหาได้นะครับ
ครับ เพราะกฎหมายในส่วนนี้ของประเทศลาวนี่คือ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามต่างชาติถือหุ้นถ้าตามกฎหมายยังไม่เปิดในส่วนของประกันครับ งั้นก็คือถ้ามองว่าในการเปิด เอ อี ซี นี้ ทางประเทศเราเรายังไม่สามารถเข้าไปได้มีแต่การเข้าไปจับมือเป็นพันธมิตรอย่างเช่นวิริยะมีการจับมือเข้าไปกลุ่มของอลิอันซ์ในส่วนรถยนต์
อืม
นี่คือการเข้าไปจับมือนั่นคือสามารถทำได้แต่ถ้าการเข้าไปลงทุนนั้นต้องเป็นคนลาวถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะกฎหมายยังไม่เปิดครับ
ก็คือไลเซนส์ต้องมี
ครับ
ต้องมีใบอนุญาต <coughs> นะครับก็คือพูดง่ายๆคนที่จะขายกรมธรรม์ให้กับพลเมืองประเทศเขาก็ต้องมีใบอนุญาต
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับ จะมีสินค้ามาขายมันก็จะต้องเปิดเป็นในรูปแบบตัวแทนที่ตัวแทนก็จะต้องขออนุญาต เปิดเป็นลักษณะตัวแทนเหมือนกันนะครับมันมีสองรูปแบบนะครับฉะนั้นในส่วนของ เอ อี ซี อนาคต มันหนีไม่พ้นหรอกที่จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า คงไม่มีใครจะมาขอใบอนุญาตเพิ่มเพื่อทำธุรกิจในบ้านเราได้ยกเว้นเสียแต่ว่าเราจะไปทำบ้านเขาเราก็ต้องเปิดเปิดบ้านเปิดประตูบ้านรับเขาให้ทำลักษณะเช่นเหมือนกับเราเข้าไปบ้านเขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเป็นเงื่อนไขข้อแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ เอ อี ซี ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดการแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์นะครับเรื่องกรมธรรม์เรื่องอะไรต่างๆอาจจะเห็นวิวัฒนาการใหม่ๆนะครับหน้าตากรมธรรม์แปลกๆนะครับมาสู่ผู้บริโภคมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของ เอ อี ซี นะครับในเรื่องของประกันภัยนะครับสุดท้ายเรามาดูกันเรื่องของ Allianz สักนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เขา มี ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างครับ
ก็กลุ่มอาลีอันของประเทศแม่ก็มีคำสั่งลงมาว่าจะมีการเพิ่มทุนงบการตลาด สี่ เท่าในกลุ่มประเทศ <coughs> ไทย อินโดนีเซียและมาเลเซีย
เอ อีซี
สามประเทศนี้เพราะว่า <coughs> ครับ
กับประเทศขนาดใหญ่
ครับ
ใน เอ อี ซี
มองว่าสามประเทศนี้คือยังสามารถกิจการยังขยายได้อยู่
ครับ
แล้วก็ยังช่องยังอีกเยอะทำให้ จะลุกในทางในทางการตอกย้ำแบรนด์เพื่อต่อสู้กับบริษัทประกันในเจ้าอื่นๆ
อืม
ครับ ถือว่าทุ่มทุนไม่ใช่น้อยเพราะว่าประเทศแม่นี่คือสั่งมาเองครับในตอนนี้
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ที่จะเขาเรียกว่าบุกตลาดในสี่ประเทศที่ว่านี้
ก็ในส่วนนี้ยังไม่สามารถมีตัวเลขออกมาเพราะเขายังอุบไว้อยู่เพราะว่า
อันนี้เป็นนโยบาย
ครับเป็นนโยบายของบริษัทประกันของต่างชาติอยู่แล้วครับ
ครับก็โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ครับ
เป็นกลุ่มประเทศเป้าหมายเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกประเทศที่การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เติบโตค่อนข้างเร็วทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ถึงหรือมาเลเซียไทยแล้วก็จริงๆก็ยังมีฟิลิปปินส์อีกประเทศหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในกลุ่ม
ครับ
สี่ห้า ประเทศที่ว่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น leader ใน เอ อี ซี อยู่แล้วนะครับรวมไปถึงสิงคโปร์ก็เบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับมันก็อยู่ที่ว่าช่องทางทางการตลาดหรือ
ครับ
โอกาสนะครับในการที่จะเข้าไปขยับขยายพื้นที่ทางการตลาดของตัวเอง
ครับ
จะเลือกวิธีไหนแบบใดนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า ตัวแบรนด์นี่ก็เป็นหัวใจเหมือนกันเพราะว่า Allianz นี่ ในระดับสากลก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับเชื่อถือ
ครับ
นะครับมากพอสมควรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่เราได้นำข้อมูลข่าวสารในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีช่วง สีสันประกันภัยนะครับเป็นความเคลื่อนไหวกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยตอนนี้เราพักสักครู่ครับ
ครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย เจ แอนด์ ซี โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ครับเข้าสู่ช่วงสีสันประกันภัยนะครับก็จะไปติดตามสถานการณ์ในเรื่องของ การเปิดตัวนะครับแถลงข่าวในบริษัทสำคัญสำคัญในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยนะครับส่วนจะเป็นบริษัทไหนไปติดตามชมกันได้เลยครับ
เมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า ชูสิทธิประโยชน์สุดแจ่มภายใต้แคมเปญแจ่มว้าว เก้า ปี เมืองไทยสมายคลับ จัดเต็มสิทธิพิเศษตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ล่าสุดจับมือเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำจัดบิ๊กแคมเปญช็อปสนุก เก้าต่อเก้า ให้ลูกค้าได้ช็อปกันหนำใจ รับสิทธิพิเศษส่วนลดสินค้า ยี่สิบห้า แบรนด์ชั้นนำ ซึ่งจากความสำเร็จของการครบรอบ เก้า ปีเมืองไทยสมายคลับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ภายใต้แคมเปญแจ่มว้าว เก้า ปีเมืองไทยสมายคลับ โดยตั้งแต่ต้นปีได้สร้างสรรค์กิจกรรมมากมายอย่างต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรมพิเศษที่เชิญชวนสมาชิกไปท่องเที่ยวต่างประเทศ สองทริปใหญ่กับเมืองไทยสมายทริปสเปเชียล วิถีพม่า ศรัทธาแห่งพุทธ ประเทศพม่า และภูฏานดินแดนแห่งความสุข ประเทศภูฏาน พร้อมด้วยกิจกรรมเมืองไทยสมายมูวี่เดย์ ดูหนังฟรี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่นั่ง ซึ่งได้รับการตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดี รวมถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนกันยายนนี้ กับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ The Adventure ไนน์ Smile Concert และกิจกรรมอีกมากมายให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบ โดยในครั้งนี้ได้ร่วมมือกับ partner ชั้นนำอย่าง ซี เอ็ม จี หรือบริษัทในกลุ่ม Central Marketing Group ผู้นำเข้าสินค้าแบรนด์ดังมากมาย สร้างสรรค์แคมเปญสุด exclusive เพื่อเป็นการร่วมฉลอง เก้า ปีเต็มของเมืองไทยสมายคลับ ภายใต้ธีมช็อปสนุก เก้าต่อเก้า มอบสิทธิพิเศษส่วนลดสินค้าแฟชั่นแบรนด์ดังในเครือ ซี เอ็ม จี ให้สมาชิกด้วยความสุข สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง แสดงบัตรสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ รับส่วนลด ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช็อปสินค้าในเครือ ซี เอ็ม จี ต่อที่ สอง เมื่อช็อปครบ สามพัน บาทขึ้นไป และมีเลข เก้า ในเลขที่ใบเสร็จ รับฟรีของขวัญพิเศษ ตุ๊กตาน้องรักยิ้ม ที่ได้รับความนิยมในหลายแอปพลิเคชัน ซึ่งความร่วมมือระหว่างเมืองไทยประกันชีวิต และ ซี เอ็ม จี
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษที่เมืองไทยสมายคลับตั้งใจที่จะนำมามอบให้กับสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับนะครับปีนี้นับว่าเป็นปีที่เมืองไทยสมายคลับครบรอบ เก้า ปีเต็มนะครับโดยวันเกิดของเมืองไทยสมายคลับคือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นในปีนี้เรามาในธีมของแจ่มว้าว เก้า ปีเมืองไทยสมายคลับจะเห็นว่ากิจกรรมของเมืองไทยสมายคลับตั้งแต่ต้นปีนอกเหนือจากกิจกรรมที่ยังคงเยอะเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่เราได้มีกิจกรรมพิเศษพิเศษเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการพาสมาชิกของเราไปท่องเที่ยวต่างประเทศถึงสองประเทศที่น่าสนใจนั่นก็คือประเทศพม่าและประเทศภูฏานนะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังเอาใจสำหรับคนที่ชอบชมภาพยนตร์กับกิจกรรม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่นั่งในการร่วมฉลอง เก้า ปีกับเมืองไทยสมายคลับโดยสมาชิกของเราสามารถที่จะชมภาพยนตร์ได้ฟรีนะครับนอกเหนือจากนี้เรายังได้เตรียมจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ The Adventure ไนน์ Smile Concert ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่ Central World นะครับเพื่อร่วมฉลองนับถอยหลังกันใน การที่เมืองไทยสมายคลับจะครบรอบ เก้า ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนด้วยและสำหรับในครั้งนี้นะครับเรามาเอาใจสำหรับสมาชิกของเราที่ชอบการช้อปปิ้งโดยในครั้งนี้เราได้ร่วมมือกับพันธมิตรที่น่ารักของเราอย่าง ซี เอ็ม จี ผู้นำในเรื่องของการนำสินค้าแบรนด์เนมเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับซึ่งในครั้งนี้เราได้คัดเลือกสินค้าแบรนด์เนมถึง ยี่สิบห้า รายการด้วยกัน ยี่สิบห้า แบรนด์ด้วยกันนะครับที่จะมามอบส่วนลดให้กับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับนับตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับคือณเวลานี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สมาชิกเมืองไทยสมายคลับที่ไปช็อปที่ช็อปของ ซี เอ็ม จี นะครับอย่าลืมนำบัตรเมืองไทยสมายคลับไปด้วยนะครับสำหรับต่อแรกที่จะได้รับนั่นก็คือส่วนลดที่มีสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับกับสินค้าแบรนด์เนมที่กำหนดเอาไว้แล้วก็เรายังมีโอกาสให้กับสมาชิกได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับโดยสมาชิกสามารถที่จะสังเกตที่เลขใบเสร็จที่ได้รับหากช็อปถึง สามพัน บาทแล้วแล้วในเลขใบเสร็จมีเลขเก้าอยู่ด้วยสามารถนำเลขใบเสร็จนั้นไปที่ศูนย์บริการลูกค้าสบายสบายไปกันเองของเมืองไทยประกันชีวิตที่อยู่ตามห้างของเซ็นทรัลนะครับในแต่ละสาขา นะครับเพื่อที่จะรับนี่ครับมาสคอตของน้องรักยิ้มหนึ่งในมาสคอตที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ๆ ใน ไลน์ Application นะครับพร้อมกับบวกหมวกน่ารักน่ารักจากแบรนด์ของ ซี เอ็ม จี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการจะไปช้อปปิ้งครั้งถัดไปที่แบรนด์ของ ซี เอ็ม จี ก็อย่าลืมพกบัตรเมืองไทยสมายคลับไปด้วยสำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับหรือสมาชิกเมืองไทยประกันชีวิตนะครับท่านไหนที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกของเมืองไทยสมายคลับก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาที่ หนึ่งเจ็ดหกหก เมืองไทยสมายหรือไปที่ศูนย์บริการลูกค้าสบายๆเป็นกันเองเพียงกรอกข้อมูลแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วเรามีทั้งสิทธิประโยชน์และกิจกรรมต่างๆมากมายที่รออยู่เพื่อร่วมฉลอง การครบรอบ เก้า ปีเต็มของเมืองไทยสมายคลับแล้วรับรองครับในปีหน้ากับหนึ่งทศวรรษของเมืองไทยสมายคลับจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่จะเพิ่มรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆนะครับที่รายการประกันวันนี้นะครับรวมทั้งหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับและสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เรายังเกาะติดสถานการณ์นะครับในเรื่องสำคัญสำคัญมาฝากคุณผู้ชมในลักษณะนี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมและก็คุณอนุสรณ์ ฉิมเพชรนะครับคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ